สวัสดีครับทุกท่านครับ ตรงนี้ก็คือ อำเภอห้วยผึ้งนะครับ อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็อยู่บนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ เดินทางมาจากทางอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มุ่งหน้าเข้าไปเนี่ยครับข้างหน้านะครับ ก็คือ อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผ่านอำเภอห้วยผึ้งไปก็จะไปอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ไปต่อที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลขสิบสองนี่แหละครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ สายแม่สอดจังหวัดตากถึง อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ ถนนสายตะวันออกยันตะวันตกเลยนะครับ จาก แม่สอดถึงมุกดาหารนี่แหละครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ เนี่ยครับถึงแล้วนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ การเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ ใช้ทางหลวงหมายเลขสิบสองนี่แหละครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ มุ่งหน้าขึ้นทางสกลนครแล้วก็เลี้ยวขวาตรงอำเภอ สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เข้ามาอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ระยะทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาอำเภอห้วยผึ้งก็ ประมาณห้าสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ถ้านับจากจังหวัดถ้านับจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะ ยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะครับ นะครับ ซ้ายไปก็จะไปอำเภอนาคูนะครับ ถ้าตรงไปก็ไปจังหวัดมุกดาหารนั่นนะครับ นี่ครับ บริเวณอำเภอห้วยผึ้งนะครับ สำหรับอาณาเขตของอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ทิศเหนือก็ติดกับอำเภอสมเด็จ และอำเภอภูพาน อำเภอภูพานก็จังหวัดสกลนครนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอนาคูนะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ติดอำเภอนาคูนะครับ ทิศใต้ก็ติดกับอำเภอกุฉินารายณ์และอำเภอนามนนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอนามนและอำเภอสมเด็จนะครับ นี่แหละครับอำเภอห้วยผึ้งนะครับ บรรยากาศก็วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ เห็นทางหลวง เปียกฝนอยู่นะครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่นะครับ การแบ่งส่วนการปกครองนะครับ อำเภอห้วยผึ้งแบ่งเป็น สี่ตำบลห้าสิบสองหมู่บ้านนะครับ ก็คือหนึ่งตำบล คำบงมีสิบห้าหมู่บ้าน สอง ตำบลไคนุ่นนะครับ มี สิบสาม หมู่บ้าน สาม ตำบลนิคมห้วยผึ้งมี สิบหก หมู่บ้าน สี่ ตำบลหนองอีบุตรมี แปด หมู่บ้านนะครับ ก็คือมี สี่ ตำบล ห้าสิบสอง หมู่บ้านนะครับ นี่แหละครับ อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ประวัติความเป็นมาของอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ความเดิมเล่ากันมาว่า บริเวณหมู่บ้านห้วยผึ้ง ตำบลนิคมห้วยผึ้ง นับแต่ก่อนมีสภาพเป็นป่าดงดิบ อยู่ชายเขตดงแม่เพจ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้เบญจพรรณ มีน้ำไหลตลอด ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาสันกกน่อง ภูผีโห กุสันชัย และภูแฝก ทำให้เกิดความชุ่มชื้นแก่พื้นที่ส่วนนี้เป็นจำนวนมาก กล่าวกันว่ามีฝูงผึ้งมาทำรังที่ต้นไม้มากมาย ทำให้ชาวบ้านบริเวณนี้มีอาชีพตีผึ้ง เพื่อนำผึ้งไปขาย เป็นที่รู้จักกันทั่วนะครับ แต่ปัจจุบันก็มีน้อยลงนะครับ เนื่องจากบริเวณนี้ก็อยู่อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอสมเด็จ อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอนาคู อำเภอนามนอย่างเงี้ยครับ จึงทำให้เป็นที่พักของคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ ทำให้จำนวนผึ้งน้อยลงนะครับ แล้วก็มีประชาชนก็อพยพเข้ามาอาศัยอยู่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ผึ้งก็ลดน้อยลงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสอง ชาวบ้านเหล่านี้ก็ได้ช่วยกันทำทำนบห้วยผึ้งนะครับ ทำทำนบนะครับ ทำนบกั้นน้ำนะครับ และอพยพมาเป็นหมู่บ้านนะครับ และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านห้วยผึ้งนะครับ โดยอาศัยลำน้ำที่ไหลผ่านเป็นสัญลักษณ์นะครับ พอมาปีพศสองพันห้าร้อยห้า จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์หัวหน้าคณะปฏิวัติได้มาตรวจราชการที่ตำบลนาคู อำเภอเขาวง ได้พิจารณาเห็นความสำคัญและความจำเป็นของราษฎรตำบลนาคู ตำบลภูแล่นช้าง และตำบลกุดสิม อำเภอเขาวง ว่าไม่มีเส้นทางคมนาคมไปสู่ตัวเมือง จึงได้บัญชาให้สร้างถนนจากบ้านห้วยผึ้งไปสู่บ้านนาคู ขณะเดียวกันก็ได้จัดตั้งนิคมสร้างตนเองกุฉินารายณ์ขึ้นนะครับ จึงทำให้มีการสร้างทางไปสู่หมู่บ้านต่างๆ ใกล้เคียง นำความเจริญมาสู่หมู่บ้านห้วยผึ้งตามลำดับ จากความพยายามของหมู่บ้านที่จะขอจัดตั้งกิ่งอำเภอขึ้นที่บ้านห้วยผึ้งนะครับ จนในที่สุดทางราชการก็ได้ ประกาศเป็นจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอนะครับ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ โดยมีเขตการปกครอง สี่ ตำบล คือ ตำบลไค้นุ่นนะครับ ตำบลคำบง ตำบลนิคมห้วยผึ้ง และตำบลหนองอีบุตรนะครับ ตอนแรกก็มี สี่ ตำบลนี่ครับ ต่อมาก็จึงได้มี การ ประกาศยกฐานะเป็นอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นี่ครับก็คือประวัติการจัดตั้งอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ส่วนคำขวัญของอำเภอห้วยผึ้งก็คือ เมืองสามอ่าง โปงลางโบราณ ผักหวานภูสวย ลำห้วยน้ำใส พริกเผ็ดถึงใจบุญบั้งไฟตะการตานะครับ สำหรับลักษณะภูมิประเทศของอำเภอห้วยผึ้งก็เป็นที่ราบลุ่มในหุบเขา สลับกับที่ราบสูงเนิน บริเวณไหล่เขามีร่องน้ำ ลำห้วยไหลผ่าน บริเวณที่ราบลุ่มทำให้มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ลักษณะภูมิอากาศของอำเภอห้วยผึ้ง ก็เป็นฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวเนี่ยครับ สามฤดูนะครับ ส่วนเศรษฐกิจของอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ราษฎรส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ประกอบไปด้วย ข้าวนะครับ ปลูกข้าวเหนียว ปลูกข้าวเจ้านะครับ แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ปลูกอ้อยโรงงาน หรือ แล้วก็มีพืชฤดูแล้งสลับกันไปนะครับ ข้าวโพดหวานอย่างนี้ก็มีนะครับ นี่ครับอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ต้นไม้ก็เขียวนะครับ ช่วงนี้นะครับ จะเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ ฝนเริ่มมีแล้วนะครับ ฝนตก เพิ่งหยุดนะครับ ฝนนะครับ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มแล้วนะครับ อีกสักประมาณเดือนสองเดือนก็จะ เห็นต้นข้าวแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ ฝนเพิ่งจะเริ่มตกลงมานะครับ ชาวบ้านก็เตรียมตัวทำนานะครับ ชาวบ้านที่มีอาชีพทำนาก็เตรียม ไถเตรียมพรวนดินไว้ทำนานะครับ นะครับ บรรยากาศของอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ก็จะมีบรรยากาศเป็นป่าไม้สลับไปด้วยนะครับ ก็จะมีป่านะครับ มีภูเขานะครับ เทือกเขาภูพานก็มองเห็นไม่ไกลนะครับ อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่ อุดมสมบูรณ์นะครับ ทรัพยากรธรรมชาติยังเหลือเยอะอยู่นะครับ สำหรับประเพณีของชาวอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ก็นับถือ ฮีตสิบสองคองสิบสี่เนี่ยครับ ประเพณีที่ควรปฏิบัติสิบสองเดือนนะครับ อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ชนเผ่าที่อยู่ในอำเภอเขาวงก็คือ ชนเผ่าผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยนะครับที่มา ตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในบริเวณนี้นะครับ อยู่ตามเทือกเขาภูพานนะครับ ก็จะเป็นผู้ไทยนะครับ คืออพยพมาจาก ทางประเทศลาวนะครับ ข้ามน้ำโขงมานะครับ อาศัยอยู่ตามเทือกเขาภูพานนะครับ เป็นผู้ไทยนะครับ ตามที่ปรากฏใน การศึกษานะครับ เผ่าผู้ไทยนะครับ ได้มาตั้งพื้นที่บริเวณทิวเขาภูพานนะครับ เทือกเขาภูพานนะครับ ปลูกบ้านเรือนอยู่นะครับ ก็จะมีเขตที่อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอเขาวง พวกนี้ครับ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ก็จะมีผู้ไทยนะครับ เข้ามาอาศัยอยู่ เยอะนะครับ ประเพณีก็จะมี เดี๋ยวนี้ก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ ประเพณีก็ตาม เผ่าผู้ไทยนะครับ ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะครับ เผ่าผู้ไทยนะครับ เป็นคนที่ น่ารักนะครับสำหรับชนเผ่าผู้ไทยนะครับ สาวก็สวยด้วยนะครับ เผ่าผู้ไทยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ